You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับมาพบกับนักวิเคราะห์นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับนั่นก็คือทางพี่พิกนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพูดสองประเด็นเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่พิกเนี่ยอัปเดตสำหรับตัว GULF แล้วก็พูดถึงเรื่องของราคาต้นทุนแก๊สซึ่งถือว่าเป็น commodity ที่ปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันด้วยว่ามันมีdownside ไหมนะครับอ่ะพี่พิกเชิญงบสำหรับตัว GULF Energy ก่อนเลยครับ
สำหรับตัว GULF นะคะ เมื่อวานก็ประกาศงบออกมานะคะกำไร หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะคะ ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เราคาดไว้นะคะกำไรเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาโตค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับปีที่ผ่านมาประเด็นหลักๆมาจากในส่วนของตัว เอฟ เอ็กซ์ gain นะคะ เนื่องจากบาทแข็งนะคะ อันนี้ก็ book เข้ามา หกร้อย กว่าล้านนะคะ แล้วก็ในแง่ของตัว core profit เนี่ยก็โตขึ้นค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะคะ ในแง่ของตัว core profit ที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะเนี่ยมาจากในส่วนของตัว capacity expansion นะคะ ในช่วง quarter สี่เนี่ยมีในแง่ของตัวลมเยอรมันที่เข้ามานะคะทำให้ในแง่ของเอ่อ operating capacity เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของตัวราคาก๊าซนะคะ ต้นทุนก๊าซที่ในช่วง quarter สี่ที่ยังอยู่ระดับต่ำเนี่ยเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็หนุนให้ในแง่ของตัว
ครับ
gross profit margin เนี่ย widen ด้วยนะคะ เพราะว่าในแง่ของตัวราคาก๊าซเนี่ยคิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัว total cost นะคะ เอ่อ outlook ในช่วง quarter หนึ่งนะคะ เรามองว่าในแง่ของตัว GULF ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยน่ายังเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ หลักๆก็ประเด็นในแง่ของตัวราคาก๊าซเนี่ยปีนี้เทียบกับปีที่ผ่านมายังยังอยู่ในระดับที่ยังขยับขึ้นแต่ยังอยู่ใน magnitude ที่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะคะ เรามองว่าจาก สองร้อยสิบสี่ ในช่วง quarter สี่เนี่ยเรามองว่าน่าจะขยับขึ้นมาอยู่ที่แถวๆ สองร้อยยี่สิบสอง ใน quarter หนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปีที่ผ่านมายังยังมีฐานที่ค่อนข้างสูงกว่านะคะ year on year เราอาจจะเห็นลดลงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ของตัว GULF เนี่ยในช่วง quarter สี่เนี่ยปกติแล้วช่วง quarter สี่ของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีพวก extra expense พวก personal เอ่อเอ่อ expense bonus อะไรต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะ quarter หนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะหายไปแล้วก็ช่วง quarter สี่ที่ผ่านมาเนี่ยมี book เกี่ยวกับพวก consulting fee เข้ามาจากการซื้อไอตัวลมเยอรมันประมาณ สองร้อย ล้านนะคะ quarter หนึ่งตรงนี้ก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเอ่อเรามองว่าในแง่ของตัว
ครับ
year on year แล้วเนี่ย quarter หนึ่ง outlook น่าจะยังปรับตัวได้อย่างดีต่อเนื่องนะคะเราก็ยังคงคำแนะนำเป็น
อืม
outperform สำหรับตัว GULF นะคะ target price ให้ไว้ที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้า ค่ะ
ครับพี่พิกครับผมถามสองคำถามคำถามแรกคือเยอรมันนี่มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันถือว่าอันนี้คือเป็นโรงอ่าโรงไฟฟ้าลมที่ GULF เขาเคยไปลงทุนถูกไหมครับอันนี้มันถือว่าสัดส่วนที่มันเข้ามามันเซอร์ไพรส์พี่พี่พิกไหมครับหรือว่ามัน in line ครับ
โดยรวมค่อนข้าง in line กับที่เราทำไว้นะคะ อย่างอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าในแง่ของตัวกำไรที่ที่ออกประกาศออกมาเนี่ยไม่ได้ต่างจากที่เรา forecast มากนักนะคะแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่า
ครับ
ลมมันก็จะมี seasonal ของของตามตามของแผนเขานะคะ
อืม
ปกติช่วง seasonal high เนี่ยจะอยู่แถวๆช่วงปลายปีมาถึงต้นปีนะคะ หลังจากนั้นก็จะ soft ลง
อืม
ซึ่งอาจจะสลับกับลมในในโซนของประเทศไทยที่
ไตรมาสสามจะดี
ส่วนใหญ่พีก็จะกลับข้างกันอยู่ quarter สามนะคะ
ใช่ โอเคครับพี่ปิ๊กก็อย่างนี้ผมถามนิดนึงคือแล้วประเด็นที่สองเนี่ยหลายคนถามเข้ามามากว่าแล้วสิ่งที่ GULF เขาเอาเงินไปเพิ่มทุนเนี่ยนักวิเคราะห์บางคนหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ใส่เนี่ยบางคนเอาไปใส่ใน valuation ที่เขาคิดว่าเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนใน Greenfield หรือว่า Brownfield ในฝั่งของ power plant ไม่ว่าจะเป็นโซล่าหรือว่าเป็นลมหรือว่าเป็น renewable energy ต่างๆเนี่ยแต่กลับว่าเอาเงินไปซื้อ InTouch ในสัดส่วนที่เยอะอย่างมีนัยยะเนี่ยอันนี้มันจะส่งผลในประมาณการยังไงบ้างครับ คือสุดท้ายแล้ว dividend ที่มันเข้ามาสำหรับตัว InTouch ที่มันมากกว่าคาด หรือ downside ของ capacity ที่จากเดิมนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ไว้ว่าสูงกว่านี้เนี่ยเน็ตออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
โอเค ในแง่ของตัวเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เงินที่ได้จากการเพิ่มทุนเนี่ย หลักๆแน่นอนเอาไปลงในส่วนของตัวเยอรมัน อันนั้นเป็นอันแรกนะคะ
ครับ
ส่วนที่สองที่เราเห็นณวันนี้ก็คือในแง่ของตัว balance sheet เนี่ย เอ่อ เดิมเนี่ย เอ่อ ณ ณ ปัจจุบันตัว net ดี อี เนี่ยมันต่ำลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับก่อนเพิ่มทุนนะคะ นั่นหมายความว่าอะไร มันจะหมายความว่า room ในแง่ของการ gearing กับ ในกรณีที่ถ้าเขาไปหาดีลใหม่ได้เพิ่มนะคะ อันนั้นก็จะเป็น
อืม
further upside ขึ้นไปในแง่ของตัว target price ในกรณีที่หาเมกะวัตต์ใหม่ได้เพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวการลงทุนในส่วนของตัว InTouch เนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ออกออกผลมาแล้วนะคะ ในช่วง quarter สามเนี่ยเริ่ม book ในแง่ของตัว dividend income เข้ามาแล้วด้วยนะคะ
อืม
quarter สี่นี่คือต้องบอกว่ามันก็ตามรอบที่ทาง InTouch จ่ายเนาะก็
ครับ
book เป็นตาม quarter quarter ไปบาง quarter ก็ไม่มีนะคะเอ่ออันนี้ก็เป็นปกติของเขานะคะ
อืม
ส่วนที่ลงทุนใน InTouch เนี่ยแน่นอนเอ่อในระยะสั้นเราเห็นในแง่ของตัว dividend ที่เขาได้กลับมานะคะ ส่วน synergy ระหว่างเอ่อเอ่อ management เอ่อ core competency อย่างพวก connection ต่างๆเนี่ย อันนี้อาจจะต้องตามดูต่อไปค่ะบอม
ครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับนั่นก็คือสำหรับตัว GULF นะครับอ่ะ เราลงมาที่เรื่องของ sensitivity analysis บ้างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องของราคาต้นทุนก๊าซที่มันปรับตัว lag ไปจากราคาน้ำมัน แต่ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันมันปรับตัวขึ้นมาแล้ว ซึ่งเราก็มีการประเมินเลยว่าตอนนี้นะครับวันนี้เราจะมาลงในฝั่งของตัว commodity play นะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าหลายๆ สินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น soft commodity hard commodity มันเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมา วันนี้เราเลยเปิด session สำหรับพี่พิกก่อนเลยนะครับว่าในช่วง สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาสูงถึงอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรานับไปในฝั่งของตัว Brent เนี่ยนะครับก็ทำระดับสูงสุด นะครับนับต้องในในรอบเกือบเกือบสิบสาม เดือนแล้วนะครับ Brent ขึ้นมายืนประมาณสัก หกสิบหก เหรียญนะครับซึ่งต้องบอกว่าการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับมันจะเริ่มสะท้อนไปในฝั่งของต้นทุนตัว Natural Gas นะครับซึ่งมันเป็นต้นทุนสำหรับตัวโรงไฟฟ้าอย่างที่เมื่อกี้พี่พิกบอกนะครับว่าต้นทุนของตัว Natural Gas เนี่ยมันคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของโรงไฟฟ้าโดยเฉพาะตัว เอส พี พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเลยมาเปิดภาพก่อนเลยลิงก์มาที่ Commodity ลิงก์มาที่ Natural Gas นะครับแล้วลงไปที่ B-Grim แล้วก็ GULF แล้วก็ จี พี เอส ซี เลยครับพี่พิก
ค่ะ ก็ต้องเรียนตามตรงนะคะว่าในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมี exposure ทางลบในแง่ของกรณีที่ตัวราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยราคาก๊าซบ้านเราเนี่ยจะต่างกับของคนอื่นทั่วโลกนิดนึงเพราะว่าเราลิงก์กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันเตานะคะซึ่งลิงก์กับทางราคาน้ำมันดิบมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ อืม
lag time เนี่ยแล้วแต่แหล่ง สามถึงเก้า เดือนถ้าดูถัวถัวเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณหกเดือนนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเทรนด์การปรับขึ้นของตัวนี้ของตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยจะส่งผลต่อต้นทุนของตัวโรงไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าประเภท เอส พี พี นะคะหรือโรงไฟฟ้าที่ที่เรียกว่าไซส์อยู่ประมาณ range ประมาณแถวๆสิบถึงเก้าสิบเมกะวัตต์ต่อโรงนะคะ ซึ่งในแง่ของตัว exposure สามคนที่ที่มี ตัวในแง่ของตัวราคาก๊าซค่อนข้างเยอะก็จะมีอย่างตัว B-Grim นะคะมีเอ่อ จี พี เอส ซี แล้วก็ตัว GULF นะคะ
ครับ
ในแง่ exposure ทุกๆหนึ่งเหรียญที่ที่เปลี่ยนไปสำหรับตัว B-Grim เนี่ยเทียบกับในแง่ของตัว bottom line เนี่ยเอ่อหนึ่งหนึ่งบาทแล้วกันของราคาก๊าซเอ่อต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู ต่อ B-Grim เนี่ยอยู่ประมาณสิบห้าล้านบาทนะคะ
อ่า
สำหรับในส่วนของตัว GULF เองเนี่ย ทุกๆหนึ่งบาทเนี่ยอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านบาทนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
จี พี เอส ซี เนี่ยอยู่ประมาณเอ่อของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบล้านบาทนะคะ
อืม
ต่อต่อทุกๆหนึ่งหนึ่งการเปลี่ยนแปลงของในแง่ของตัวราคาก๊าซนะคะอย่างที่เราเรียนไปว่า ในช่วง quarter สี่เนี่ยราคาก๊าซเนี่ยมันอยู่ประมาณสองร้อยสิบสี่บาทนะคะ quarter หนึ่งเนี่ยเรามองว่าน่าจะปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณแถวๆสองร้อยยี่สิบนะคะทั้งปีปีสองพัน
ครับ
เอ่อยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราทำไว้ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดว่าราคา
ครับ
น้ำมันดิบยังสูงขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะมีdownside ต่อโรงไฟฟ้าประเภท เอส พี พี นะคะ แต่อย่างที่เราเรียนว่าอย่างของ GULF เนี่ยพอร์ตปัจจุบันเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะมาจากในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าประเภท ไอ พี พี ก็คือโรงไฟฟ้าประเภทที่สามารถ pass through ในแง่ของตัวราคาก๊าซไปให้กับทาง อี แก๊ส ได้เพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยก็จะมีกึ่งๆแล้วเนี่ยอย่าง
ครับ
GULF มันก็จะดูมี cushion นะคะถ้าเทียบกับ
อ่า
operator รายอื่นที่มี portion ของตัว เอส พี พี ที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ โอเคนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเอ่อ sensitivity สำหรับการปรับขึ้นของราคา commodity อย่างตัวราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็ การประกาศผลประกอบการสำหรับตัว GULF Energy นะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่พิกมากครับ